ประเด็นสุดท้ายของผมครับเป็นเรื่องซึ่งเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลาย คือไลน์สมัยนี้เนี่ยมันก็สามารถจะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งต่อกันได้ กรณีของคุณสมคิดเลิศไพฑูรย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ปราบดาภิเษกตัวเองเนี่ยนะครับขึ้นเป็นประธานทปอ ผมเข้าใจว่าการไปโพสต์ข้อความในลักษณะที่รู้กับเขาไปหมดนะครับ ว่าวันที่หกจะมีอะไรไหมวันที่เจ็ดจะเงียบวันที่แปดไม่มีอะไร วันที่เก้าจะปิดกรุงเทพมหานคร แล้วตอนหลังก็พยายามที่จะออกมาเคลียร์ตัวเองแต่ขอเรียนนะครับ นายสมคิดว่าไม่ทันแล้วครับ เพราะสังคมเขาได้เห็นหางเผด็จการที่มันโผล่ออกมา ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศนั้นสิ้นสงสัยต่อท่าทีและจุดยืนของนายสมคิดนานแล้ว หากแต่อาจจะมีมวลชนบางส่วนที่หลงไหล กับท่าทีหรือจุดยืนของทปอเที่ยวนี้ก็จะได้เห็นชัดเจน นายสมคิดไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าคนจะสงสัยว่ารู้กันรู้เห็นเป็นใจกับนายสุเทพเพราะของจริงเนี่ยมันเลยไปกว่าการรู้เห็นเป็นใจ แต่มันคือการร่วมกันคิดร่วมกันทำตีไพ่ให้กันเล่นและแบ่งบทบาทในการขับเคลื่อน ไม่ทันแล้วครับ นี่ยังไม่รวมกรณีของหนึ่งร้อยสามสิบห้าคณาจารย์มหาวิทยาลัย ที่แสดงจุดยืนท่าทีไม่เห็นด้วย กับความเห็นของทปอสี่ประเด็นเป็นต้นว่าไปมุบมิบไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาคมไม่ได้ถามบุคลากรทางการศึกษาไม่ได้ถามนักศึกษานิสิตในมหาวิทยาลัย แต่พอจะไปถามจริงๆเนี่ยก็เกิดกรณีแบบอ้ำเนโกะไงฮะ ท่านคงจำได้นะครับอ้ำเนโกะนี่ก็พยายามที่จะเปลี่ยนธงชาติให้เป็นธงดำนี่ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเอง แต่ว่าก็มีรองคณบดีนะครับซึ่งก็พยายามไปโพสต์ ใน Facebook และสื่อออนไลน์ทั้งหลาย ในลักษณะของการข่มขู่อ้ำเนโกะ ก็ขอประกาศเกียรติคุณนะครับ อาจารย์ท่านนั้นก็คือนายสมชายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารทั่วไป ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มันทำให้เราได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วอาจไม่ใช่นายสมคิดคนเดียวครับยังมีนายสมชายด้วย ที่มีพฤติกรรมในการที่จะส่อที่จะเอ็นเอียงไปเข้ากับฝ่ายรัฐประหารหรือกปปส นี่ถือเป็นใบเสร็จชิ้นสำคัญนะครับ ที่สองคนนี้ กุ้มรุมทำลายภาพลักษณ์ ทำลายเกียรติยศเกียรติภูมิของสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ ธรรมศาสตร์เคยบอกนะครับว่าฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน แต่วันนี้ อย่างน้อยสองผู้บริหารสองคนนี้ ได้ทำให้เกียรติยศเกียรติภูมิ อันเข้มแข็งในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยของประเทศชาติที่มีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั้น ได้เกิดข้อคำถาม วันนี้นายสมคิดและพวกนั้นนำความเสื่อมของตัวเอง ไปรับใช้เผด็จการ แล้วทำให้สถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ เกิดประเด็นคำถาม ต่อเกียรติยศเกียรติภูมิของสถาบัน เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ นี่เป็นสี่ประเด็นที่ผมได้นำเรียนในวันนี้ครับ